ถ้าเกิดมีดาวใดก็ตามมาเกาะกลุ่มอยู่ที่จุดนี้นะครับดาวนั้นย่อมส่งผลนะต่อเรื่องส่วนตัวของเรานั่นเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงความสัมพันธ์ที่อาจเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่พิเศษนะทางดวงดาว หลายคนนะครับคงสงสัยกันนะฮะว่าจุด IC ในดวงกำเนิดของแต่ละท่านเนี่ย คืออะไรและทำไมมันถึงสำคัญนะฮะในความสัมพันธ์ จุด IC นั้นเนี่ยนะเป็นเหมือนจุดที่เชื่อมโยงกับบ้าน ชีวิตส่วนตัวและก็ตัวตนที่แท้จริงของเรา ถ้าเกิดมีดาวใดก็ตามมาเกาะกลุ่มอยู่ที่จุดนี้นะครับดาวนั้นย่อมส่งผลนะต่อเรื่องส่วนตัวของเรานั่นเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าดาวนั้นเนี่ยเป็นดาวอังคารด้วยแล้วเนี่ย นะซึ่งเป็นดาวที่มีพลังแห่งความกระตือรือร้นและก็ความเร้าใจที่เข้มข้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าดาวอังคารนะฮะของ บุคคลอีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับ มาทับกับจุด IC ของเราเองเนี่ย มันอาจจะสร้างความท้าทายและก็ ความกระทบกระทั่งในความสัมพันธ์ได้โดยที่ท่านอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะครับว่ามาจากสาเหตุใด วันนี้นะครับเราจะมาดูกันในหลายกรณีเลยนะฮะว่าเรื่องนี้มีผลยังไงบ้างนะครับตั้งแต่กรณีที่ เป็นหัวหน้านะบอสกับลูกน้องนะหรือพนักงาน พ่อกับลูกหรือแม้แต่คู่สมรสสามีภรรยา แล้วเราจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรให้ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนั้นดียิ่งขึ้น ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะคุยกัน ในวันนี้นะครับก็คือ เมื่อดาวอังคาร ของ คุณ A กุมจุด IC ของคุณ B นะ ตัวอย่างสถานการณ์จริงนะที่เกิดขึ้นแล้วก็การแก้ไขในความสัมพันธ์ของ แต่ละกรณีเป็นอย่างไรนะเรามาดูกันนะครับเราจะมาเล่าเรื่องด้วยตัวอย่างจริงๆกันเลยในสถานการณ์ที่ ดาวอังคารนะของ A ไปกุมกับจุด IC ของ B นะซึ่ง จะทำให้ คุณผู้ชมทุกท่านนะเห็นถึงจุดเจ็บนะหรือ pain points นะครับที่อาจเกิดขึ้นนะในความสัมพันธ์ และเราจะพูดถึงวิธีแก้ไขเพื่อปรับความสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ มาดูกรณีแรกกันเลยนะฮะกรณีที่1นะครับ ถ้า A เนี่ยเป็นหัวหน้านะครับหรือบอสแล้วก็ B เป็นพนักงานหรือลูกน้องเนี่ย สถานการณ์นะฮะตัวอย่าง A เนี่ยนะครับเป็นหัวหน้าแผนกที่มีความมุ่งมั่นและก็จริงจังนะทำงานด้วยความทุ่มเทเป็นอย่างมาก เขาเนี่ยนะครับมักจะกระตุ้นทีมนะให้ทำงานหนักโดยการกำหนดเป้าหมายที่เข้มงวดและก็คาดหวังสูง อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับ B แล้วเนี่ยซึ่งเป็นพนักงานหรือลูกน้องคนหนึ่งเนี่ย การทำงานในบรรยากาศที่กดดันแบบนี้เนี่ย ทำให้เขารู้สึกเครียดและก็เหนื่อยล้า มีอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะที่ B นะฮะ ตัดสินใจนะครับกลับบ้านเร็วเพื่อไปดูแลครอบครัว แต่ A เนี่ยกลับต่อว่าอย่างรุนแรงว่า B นั้น ขาดความรับผิดชอบ ทำให้ B รู้สึกว่า A เนี่ยไม่เข้าใจถึงความจำเป็นส่วนตัวเลย เอาละครับมาถึงตรงนี้นะมีคุณผู้ชมท่านใดนะเคยเผชิญกับสถานการณ์ทำนองนี้บ้าง Pain point ในกรณีนี้เนี่ยนะครับก็คือพนักงานนะรู้สึกว่าหัวหน้าเนี่ยเข้มงวดเกินไปนะครับแล้วก็ไม่เคารพพื้นที่ส่วนตัว จนรู้สึกเหมือนกับถูกบังคับ นะแล้วก็ไม่เป็นตัวของตัวเองนะฮะ กรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับมีแนวทางแก้ไข นะฮะก็คือ หัวหน้าที่เป็น A เนี่ยนะครับควรปรับทัศนคติ โดยอาจจะพูดคุยแบบเปิดใจเกี่ยวกับความจำเป็นส่วนตัวของ B นะฮะแล้วก็ลองตั้งเป้าหมายที่ยืดหยุ่นมากขึ้น เพื่อให้พนักงานเนี่ยมีพื้นที่ในการปรับตัว จะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายนะครับทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขและก็มีประสิทธิภาพ อันนี้เป็นกรณีที่ 1 กรณีที่2นะฮะถ้า A เนี่ยเป็นพ่อแล้วก็ B เป็นลูก นะตัวอย่างสถานการณ์นะครับ คุณพ่อ A เนี่ยนะครับ เป็นคนทำงานหนักนะฮะเพื่อให้ครอบครัวอยู่ดีกินดีนะครับเขามักจะมีความคาดหวังสูงในตัวลูกชายนะซึ่งเป็น B เข้าควบคุมตารางชีวิตของลูกเช่นกำหนดเวลานะให้ลูกต้องกลับบ้านตอนเย็นหรือควบคุมการเลือกอาชีพการงานของลูกเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีและมั่นคงในขณะที่ ลูกชายนะฮะหรือ B เนี่ย เริ่มรู้สึกว่าตนนั้นไม่มีอิสระ และถูกจำกัดในชีวิตของตัวเองเพราะอยากจะสร้างความสำเร็จตามทางที่ตัวเองตั้งใจ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ลูกชายเนี่ยอยากจะลงทุนทำธุรกิจเล็กๆนะแต่พ่อเนี่ยกลับไม่สนับสนุนและยืนยันว่าสิ่งที่ลูกเลือกนั้นไม่มีทางรอด ทำให้ลูกชายเนี่ยนะรู้สึกถูกกดดัน เป็นไงบ้างครับ มีใครเคยเจอกับสถานการณ์แบบนี้บ้าง เชื่อว่าน่าจะมีหลายท่านนะฮะที่ เจอแบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ ธุรกิจนะที่เป็นธุรกิจกงสีเนี่ยนะหลายครอบครัวก็จะเจอกับเหตุการณ์ทำนองนี้นะครับ Pain point นะของกรณีนี้เนี่ยนะฮะก็คือลูกชาย รู้สึกว่าพ่อเนี่ยไม่เข้าใจเลยในสิ่งที่เขาต้องการแล้วก็ พยายามควบคุมชีวิตเขาจนรู้สึกว่า ไม่ได้รับการยอมรับในตัวตน ดังนั้นเรามาดูกันนะครับว่าแนวทางแก้ไขสำหรับกรณีนี้นั้นเนี่ย นะพ่อนะควรจะทำยังไง พ่อนะฮะควรที่จะพยายาม ฟังและก็เข้าใจในสิ่งที่ลูกต้องการนะครับลองให้โอกาสลูกในการตัดสินใจเกี่ยวกับชีวิตของตัวเขาเองนะเพื่อให้เขาได้เรียนรู้และก็เติบโตนะครับควรที่จะพูดคุยกันถึงแผนการและก็ความคาดหวังของทั้งสองฝ่ายอย่างเปิดเผย เพื่อหาจุดที่สมดุลในการสนับสนุนกันนั่นเองนะครับ เรามาดูกรณีสุดท้ายนะฮะซึ่งเป็นกรณีที่ 3 ถ้า A นะ เป็นสามีและก็ B เป็นภรรยานะครับ ตัวอย่างของสถานการณ์นะครับ คุณ A เนี่ยนะฮะแล้วก็ภรรยาคุณ B เนี่ย แต่งงานกันมาหลายปีแล้วนะครับแต่ในช่วงหลังเนี่ย A นะครับมักจะแสดงพฤติกรรมที่เข้ามาควบคุมชีวิตส่วนตัวของ B มากขึ้นนะฮะเช่น บังคับให้ B เนี่ยต้องคอยรายงานว่าไปไหนมาไหนทำอะไรอยู่นะตลอดเวลานะใครเจอบ้างครับแบบนี้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ต้องการความมั่นใจและก็ความปลอดภัยในชีวิตสมรส แต่ในมุมมองของ B นั้นการที่สามีคอยเข้ามาควบคุมมากเกินไปทำให้เธอรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง มีความรู้สึกอึดอัดและก็เหมือนถูกกดดันนะเพราะฉะนั้น pain point นะก็คือภรรยานั้น รู้สึกว่าสามีไม่เคารพความเป็นส่วนตัวของเธอทำให้รู้สึกอึดอัดและก็ขาดอิสระในการเป็นตัวของตัวเอง แนวทางในการแก้ไขสำหรับกรณีนี้นะครับ ผู้ที่เป็นสามีเนี่ยนะครับควรที่จะพยายามเปิดใจให้ภรรยาได้มีพื้นที่ส่วนตัวของเธอนะฮะแล้วก็เคารพในความเป็นตัวของตัวเองของภรรยาด้วยนะอาจจะตกลงขอบเขตการสื่อสารหรือการแชร์ข้อมูลกันนะเพื่อไม่ให้เกิดการควบคุมที่มากเกินไป อีกทั้ง A นะครับควรที่จะเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ขึ้นมาเพื่อให้ภรรยานั้นรู้สึกปลอดภัยและก็ไม่ถูกกดดันนั่นเองนะครับ สรุปนะฮะจาก ตัวอย่างต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเมื่อดาวอังคารนะของบุคคลหนึ่งเนี่ย เข้ามาเกาะกลุ่มกับจุด IC ของอีกคนหนึ่งเนี่ย ความสัมพันธ์ในทุกรูปแบบข้างต้นเนี่ยนะฮะ จะมีความท้าทายในการจัดการด้านอารมณ์และก็การเคารพในพื้นที่ส่วนตัวของกันและกัน หากสามารถที่จะสื่อสารแล้วก็เปิดใจซึ่งกันและกันได้ จะช่วยปรับความสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ และนี่นะครับคือประโยชน์นะของ Synastry นะครับในโหราศาสตร์ ภาค ความสัมพันธ์นั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังเผชิญกับความท้าทายในความสัมพันธ์ของตัวเองอยู่นะครับ ท่านใดที่สนใจสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ในช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็พบกับเรื่องราวที่น่าสนใจได้ใหม่นะฮะในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ